หลวงปู่แหวน สุจิณโณ คือพระอริยสงฆ์ผู้มีวัตรปฏิบัติเคร่งครัด และสงบนิ่งด้วยธรรม ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2430 ที่จังหวัดเชียงใหม่ อุปสมบทตั้งแต่วัยเยาว์ ออกธุดงค์ร่วมกับพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต มุ่งฝึกจิตกลางป่าเขา ดำเนินชีวิตเรียบง่ายแต่ลุ่มลึก หลวงปู่แหวนเคยสอนว่า ให้อยู่กับปัจจุบัน รู้สึกตัวในทุกขณะ อย่าติดดี อย่าติดชั่ว ให้ดูจิตที่กำลังไหว ท่านยังกล่าวว่า ตัวกูของกูไม่มีหรอก มันว่างหมด มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นที่ทำให้เราทุกข์ คำสอนของท่านเรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง ไม่ใช่เพื่อท่องจำ แต่เพื่อพิจารณา ไม่ใช่เพื่อสวดมนต์ แต่เพื่อรู้เท่าทันจิตใจของตนเอง หลวงปู่แหวนละสังขารเมื่อปีพุทธศักราช 2528 สิริอายุได้ 98 ปี เหลือไว้เพียงรอยธรรมที่ยังส่องสว่างในใจของผู้ปฏิบัติธรรมทั่วแผ่นดิน จงรู้สึกตัวเถิด แม้เพียงลมหายใจหนึ่ง เพราะนั่นคือประตูสู่ความพ้นทุกข์